ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่กระท่อมอาจารย์คิงอีกเช่นเคยครับ แต่วันนี้ไม่ได้มานอนกระท่อมครับ เพราะว่าผมจะไปขึ้นนอนห้างใหม่ของอาจารย์คิงครับ ซึ่งอาจารย์คิงได้สร้างเอาไว้ที่จะส่องดูพ่อใหญ่เวลาขึ้นลงคูคันกันช้างเนาะ ซึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC เดินไปดู แต่ตอนนี้อาจารย์คิงยังไม่มาครับ อาจารย์คิงยังอยู่บ้านเลย ก็ให้ผมล่วงหน้าไปก่อนครับ ไปขึ้นห้างใหม่ของแกเลยครับ เพราะว่าแกอนุญาตแล้วครับ ไป เราไปกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ 18 ซึ่งเมื่อกลางวันนี้ฝนตกมาปรอยๆ อยู่ที่บ้านผมเนาะ บ้านลำนางรอง แต่มาบ้านน้องสำเร็จนี่รู้สึกว่าฝนไม่ค่อยตกแรงเหมือนอยู่ทางบ้านผมครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าๆแล้วครับ เกือบจะ 6 โมงเย็นแล้ว ผมก็ต้องรีบไปขึ้นห้างก่อนอาจารย์คิงเนาะ เพราะว่าผมเป็นคนขี้กลัวครับ ก็กลัวช้างกลัวพ่อใหญ่นี่แหละครับ ถ้าขึ้นไปบนห้างแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยเนาะ แต่อาจารย์คิงนี่ แกเป็นคนที่ไม่กลัวครับ <laughs> ก็พี่น้อง FC หลายท่านก็ได้ดูคลิปของอาจารย์คิงแล้วเนาะ ที่ไปไล่พ่อใหญ่ถึงสองตัวเลย แหม ถ้าเป็นผมนี่ไม่กล้าไปเลยครับ ไป รีบเดินครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน จะมืดจะค่ำก่อน มาถึงแล้วครับ ห้างของอาจารย์คิง อยู่นู่นครับ สูงมากเลย ประมาณ 12-13 เมตรได้ครับนี่ ความสูงนี่ ซึ่งเป็นต้นไม้ต้นที่ผมเคยขึ้นไปผูกเปลนอน แล้วก็ส่องกระทิงนั่นแหละครับ ต้นนี้แหละครับ แต่ตอนนี้อาจารย์คิงถางซะเตียนลำเลย ไม่มีอะไรอยู่ติดกับต้นไม้เลย ถางออกหมดเลยครับ ก็กระทิงที่ผมเห็นคืนนั้นก็อยู่ฝั่งทางโน้นเนาะ รอดูคืนนี้ครับ ฝนตกด้วย มีลุ้นแน่นอนครับ อาจารย์คิง เดี๋ยวตามมาครับ เดี๋ยวผมขึ้นห้างก่อนเลยแล้วกัน อาจารย์คิงก็ทำพิธีขอขมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ทำบายศรีขอขมาเนาะ ขอขมาแล้วก็มาทำห้าง เพื่อจะส่องพ่อใหญ่หรือว่าส่องสัตว์ที่ข้ามคูคันเนาะ ก็ไม่มีเจตนาร้ายอะไรครับ ก็ขอขมาเรียบร้อยแล้วครับ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา โอ้ บันไดขึ้น ซับซ้อนมากเลย โอ้ ดีมากเลยครับห้างตัวนี้ สุดยอดเลยครับอาจารย์คิง มีหลังคาเป็นสังกะสีหรือว่าสันไทยด้วย สุดยอดเลยครับ เอา เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนครับ มันจะค่ำแล้ว โอ้ ขึ้นสบายมากเลยครับห้างอาจารย์คิงนี่ สุดยอดเลย โอ้ บันไดขึ้นอย่างดีเลย ก็ห้างตัวนี้จะเป็นห้างถาวรเลยครับ ซึ่งอาจารย์คิง ใช้จน นู่นแหละครับจนถึง เกี่ยวข้าวเลยเพราะว่าจะต้องใช้ เอาไว้ป้องกัน ไม่ให้ช้างป่าข้ามมา กินข้าวเนาะช่วง ตอนเกี่ยวข้าวครับ โอ้ซับซ้อนมากเลยขึ้นไปยังไงนี่ เอาไปอย่างนี้ก็แล้วกัน โอ้นี่ทางขึ้นไป ทำไมแคบจัง โอ้ พระเจ้าช่วย ติดกระเป๋าด้วย <laughs> แคบเกิน โอ้ โอ้ ฝนสาดครับฝั่งทางนี้ แต่ฝั่งทางนี้แห้ง ผมก็กินข้าวมาจากบ้านเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ห่อข้าวมา ก็จะห่อขนมปัง หรือว่าขนมแซนด์วิชมากินเวลากลางคืนครับเผื่อหิว ตอนนี้ก็ เริ่มจะค่ำแล้วครับเริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวลอง ทดสอบกล้องดูก่อนครับ กล้องส่องกลางคืน เดี๋ยว เผื่อใช้ไม่ได้อีก ถ่านผมก็มี2ก้อนครับ ก็เป็นถ่านสำรองก้อนหนึ่งแล้วก็ ถ่านเอาใส่ในกล้อง ก้อนหนึ่งครับ ก็รู้สึกว่าใช้ดีอยู่ครับ กล้อง อินฟราเรดตัวนี้ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็ใช้โหมดกลางวันได้ด้วยครับแต่มันไม่ค่อยชัดครับโหมดกลางวัน อ้าวโอเคครับใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วครับ อาจารย์คิงก็ยังไม่มาเลยครับ อย่าเพิ่งถามถึงรจนานะครับเพราะว่ารจนากลับไปทำงานอยู่ที่โคราชคืนแล้วครับ ซึ่งพาน้องอังเปาไปด้วยครับพาน้องอังเปาไปเป็นเพื่อนเนาะ ไปอยู่ห้องเป็นเพื่อน ก็ไม่ได้มีเวลาพารจนาไปขึ้นขัดห้างนอนห้างเลยครับ เพราะว่ามัวแต่ทำโรงจอดรถอยู่ที่กระท่อมปลายนาเนาะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็จะมีเวลาแค่ช่วงตอนเย็นครับ มาอยู่กระท่อมอาจารย์คิงนี่แหละครับ แต่ช่วงกลางวันนี่ทำโรงจอดรถครับ โรงจอดรถก็ทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ชมกันเนาะว่าหน้าตาของโรงจอดรถอยู่กระท่อมปลายนานี่เป็นแบบไหนเนาะ แต่คลิปนี้นี่พาพี่น้อง FC ทุกท่านมา ตื่นเต้นด้วยกัน <laughs> เอาเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับ จะมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่บริเวณฝั่งทางโน้นหรือเปล่า หรือว่าจะ เจอกระทิงมาอีกหรือเปล่าครับคืนนี้ รอลุ้นไปด้วยกันครับผม น่าจะเป็นไฟของอาจารย์คิง กำลังเดินมาแล้วครับ ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ได้มาถึงห้างที่นาย
โอ้
ก็ผมแล้วนะครับ
ใช่อยู่ครับ อาจารย์คิง
นาย
<laughs> ครับผม
เป็นไง
เงียบอยู่เลย
เงียบอยู่ใช่ไหม
ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวอาจารย์คิงก็ขึ้นมาครับ
จะขามมาเนี่ยพี่ถึงจะเปิดไฟใช่ไหมครับ
นี่ ตอนนี้อาจารย์คิงก็ขึ้นมา
สวัสดีครับ
อยู่ข้างบน <laughs> อยู่บนห้างแล้วครับ
มาเยี่ยมเยียนครับเยี่ยมเยียน
ก็มาอยู่เป็นเพื่อนผม ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ลงไปอยู่กระท่อมคืนครับ เพราะว่ามานานไม่ได้ครับ เดี๋ยวป่าอ้อย เดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปแอบ ย่องเข้าไปในป่าอ้อยครับ <laughs> แต่ก็มีสัญญาณเตือนภัยอยู่ครับ ถ้าได้ยินสัญญาณเตือนภัยก็ต้องรีบลงไปเลยครับ
ครับ เพราะฝั่งนู้นก็อันตรายเหมือนกันครับฝั่งด้านทิศตะวันออกที่เข้ามาทางกระท่อมผมนะครับก็อันตรายเหมือนกันแต่วันนี้
<laughs>
วันเปิดห้างวันแรกครับคืนแรกครับก็เลยอยากขึ้นมานั่งด้วยกันหน่อยครับ
<laughs>
พอจะได้ลุ้นบ้างหรือเปล่าครับรอติดตามชมครับ
ก็ อาจารย์คิงก็เพิ่งขึ้นมาครับเพิ่งขึ้นมา ทำคลิป บนห้างนี่ครั้งแรกเหมือนกัน ผมก็ ถือโอกาสดีเลยครับ <laughs> <laughs> มาขึ้นฉลองห้างใหม่ของอาจารย์คิง <laughs> รอดูครับ รอดูว่าจะมีเรื่องตื่นเต้นให้พี่น้อง FC ได้ชมกันหรือเปล่าครับคืนนี้ เดี๋ยวเราติดตามดูครับ ยังไงก็ฝากช่องของอาจารย์คิงด้วยครับ คนหลังเขาเนาะ
ครับฝากด้วยนะครับคอคนนะครับ เพราะว่าผมว่าคอคนเขียนถูกแล้วครับ
<laughs> คนหลังเขา
<laughs> คนหลังเขาครับ
ซึ่งอาจารย์คิงก็ได้คลิปเด็ดได้ช็อตเด็ดไปเรื่อยๆครับให้พี่น้อง FC ได้ชมกัน เนาะได้เห็นจะๆเลย
ครับ
ซึ่งคลิปก่อนนี่แหละ ผมก็ไม่ได้มาเนาะผมทำ โรงจอดรถเหนื่อยก็เลยไม่ได้มาหาอาจารย์คิงอยู่กระท่อมเนาะก็น่าเสียดายเหมือนกัน
ถ้ามาเมื่อคืนนะครับโอ้โหช็อตเด็ดครับเมื่อคืนได้หลายช็อตครับนายเพราะว่าเขามีกล้องส่องได้ชัดเจนกว่าผมนะครับเพราะเมื่อคืนผมนั่งมองอยู่บนกระท่อมครับเขาก็สู้กันนานพอสมควรครับมองด้วยตาเปล่าก็เห็น ถ้านายมาเมื่อคืนครับผมพลาดช็อตเด็ดนี้ไป เสียดายครับเสียดายเดี๋ยวรอลุ้นกันครับรอลุ้นกันใหม่ครับ
รอใหม่คืนนี้ครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วครับ อาจารย์คิงก็ลงจากห้าง ไปกระท่อมคืนแล้วครับ เพราะว่า กลัวพ่อใหญ่ จะมาแอบ กินอ้อยอยู่แถวกระท่อมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนห้างใหม่ของอาจารย์คิงคนเดียวแล้ว เอาเดี๋ยวรอดูครับ ว่าดึกกว่านี้จะมี สัตว์อะไรมาใกล้ๆบริเวณแถวนี้หรือเปล่า เป็นนก ฮูกหรือว่านกเขาแมวชนิดหนึ่งครับนี่ ไปแล้วครับ ดูเหมือนว่าฝั่งไร่มันสำปะหลังนี่จุดพลุแล้วครับ ไม่รู้จุดไล่อะไร จะเป็นพ่อใหญ่หรือว่ากระทิงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ ตี 5แล้วครับ พ่อใหญ่ก็ยังสงัดเงียบเลย วันนี้ก็ผิดหวังอีกแล้วครับ มา ส่องพ่อใหญ่ ก็ไม่เจอพ่อใหญ่อีกแล้วครับวันนี้ เอาไม่เป็นไรครับ ก็พาพี่น้อง FC ทุกท่านมา ชมธรรมชาติเนาะฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงไก่ป่า <laughs> ต้องได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งครับที่จะได้เจอพ่อใหญ่จนได้เนาะ ต้องมาเรื่อยๆครับ แต่อาจารย์คิงนี่ที่ได้เจอพ่อใหญ่ประจำเพราะว่าแกอยู่นี่ประจำเลยครับ เพราะว่าแกอยู่กระท่อมของแกประจำ แกก็เลยมีโอกาสได้เจอพ่อใหญ่ กระรอกครับกระรอก กระรอกขาวครับ ไปแล้ว ห้างของอาจารย์คิงนี่ ตรงนี้นี่ ผมว่าเหมาะมากเลยครับ ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติเลย ข้ามคูคันไปก็เป็นป่าดงดิบไปเลย เสียงนกเสียงสัตว์ป่า เยอะมากเลยครับ ป่าตรงนี้นี่เป็นป่าทิศตะวันตกครับ ซึ่งมีเขตติดไปถึง ป่าปางสีดาแล้วก็ป่าเขาใหญ่เลยครับ ป่าตรงนี้นี่ ซึ่งแน่นอนเลย มีเสือแน่นอนครับ ป่าตรงนี้ที่ผมเคยบอกว่าป่าทิศตะวันตก มีเสือครับ หรือป่าตรงนี้นี่มันจะติดไปทางป่าระเริงร้อยรูเนาะ เสือเยอะครับ ป่านี่นี่ แต่ก็ต้องเข้าไปลึกอีกนิดนึง แต่ เขตบริเวณแถวนี้เนี่ยอาจารย์คิงบอกว่า ไม่เคยเห็นเสือออกมา แต่เข้าไปข้างในอีกลึกๆอีกสักหน่อยหนึ่งมีแน่นอนครับเสือ แต่ป่าทิศตะวันออกป่าทางหมู่บ้านผมนี่ไม่มีเสือครับ กระทิงก็ไม่เห็นครับ เมื่อคืนนี่ เงียบมากเลย ฝนตกก็ไม่เปียกครับนี่ <laughs> ห้างของอาจารย์คิงนี่ดีมากเลย พื้นก็เป็นพื้น ไม้ครับ เป็นพื้นเรียบ ไม่มีเปลมาผูกก็สามารถนอนได้ครับ พื้นแบบนี้เนาะ นอนสบายเลย ความสูง ก็จะประมาณ12เมตรน่าจะได้อยู่ครับ ใช่ไหมพี่คิง
ประมาณนั้น
12-13 เมตรเลยเนาะ ตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วครับ อาจารย์คิงก็มาตั้งแต่เช้าเลย มาเดินดูธรรมชาติครับ เดี๋ยวไปดูรอย
เนี่ยว่าเหมาะไหมตรงนี้
หม่องกันช้าง
เหมาะไหม
อ๋อ
ตรงนี้นะเป็นด่าน
เป็นด่านช้างเก่าเนาะ
ช่างเก่าเรามาทำ ขุดหลุม เมตร50 คูณเมตร50แล้วก็เอาเกลือมาลง
ครับเหมาะอยู่
ให้มันเป็นโป่งไงโป่งเทียม เราก็นั่งถ่ายไกลๆ
<laughs> ก็ปรึกษากับอาจารย์คิงว่าจะทำโป่งเทียมครับตรงนี้ครับ เป็นด่านช้างครับด่านช้างเก่าเนาะ เดี๋ยวหาเกลือ มาทำกันเดี๋ยวมีโอกาสวันไหนเดี๋ยวค่อยนัดกันอีกทีนึงครับกับอาจารย์คิง เพราะว่าจุดตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกล ห้างครับห้างอาจารย์คิงตรงนี้เนาะ แล้วก็จุดบริเวณตรงนี้อาจารย์คิงบอกว่าไม่มีโป่งเลยครับ ทำโป่งเทียมตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูร่องรอยที่พ่อใหญ่มา2ตัว คืนนั้นที่อาจารย์คิงมาช่วยเขาไล่ครับ
มันลงง่ายแล้วเนี่ย
ครับลงง่ายแล้ว
มันชันแบบไม่ชันคือวันเรามาถ่ายวันแรก
กระทิงน่าจะเดินมาจากทางโน้นหรอวะเนี่ย
ที่แรกพี่ว่า ต้นโพต้นไทรต้นนี้เลยจะเหมาะทำไว้ห่างนะ
<laughs>
<laughs> เขาไปนั่งในนั้นมันจะอันตรายหมดไง เวลาเราขึ้นเราลงเนี่ย
ครับ ครับ
กลัวมาเจอเขา ช่วงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าทำห่างตรงนี้เนี่ยดูรอยเดินวนอะ
ครับ
ดูรอยเดินวนปวก
<laughs> วนจน เตียนหมดเนาะ
นี่ว่านั่นตัวใหญ่กระโผล่มานี่
โอ้
ตัวใหญ่โผล่มานี่เห็นรอย
ครับ
เฮ้ยมือรอยกระทิงมานี่ว่าเมื่อคืนกันนะ
โอ้ แต่ ผมไม่ได้ยินเสียงแค่นั้นเอง
รอยกระทิงมา รอยกระทิงมา
ทั้งมาทั้งกลับเลยนี่
เสียงอื้ออื้อนั่นแหละที่พี่ว่าเสียงอะไรที่ยังว่าเสียงไอ้นั่นน้ำยศใส่กระปุกดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กกันน่ะ
ครับ
นั่นแหละเสียงกระทิง
นี่ครับรอยกระทิงมาเมื่อคืนนี่
ตอนที่พี่นั่งอยู่ก็เองไง4 ทุ่มน่ะช่วงนี้น่ะเห็นไหมนี่
ครับ โอ้ถึงว่าเขาจุดไล่เมื่อคืน2 รอบนู่นนะแต่ผมไม่
พี่ได้ยินเรื่องเดิน
ได้ถ่ายทำเลย
เราเดินเข้าไปในป่าละเมาะหน่อยก็
ครับ นี่ครับรอยกระทิง ไม่ได้ยินเสียงเดินครับเมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็จะเอากล้องอินฟราเรดส่องดูเป็นระยะระยะเนาะ
ทั้งไปทั้งกลับเลยเดี๋ยวนี้
ครับทั้งไปทั้งกลับเลย
ตัวใหญ่ ตัวเดิมมันแหละมีอยู่ตัวเดียวแหละที่มา
โอ้ เนี่ย
บ่อยที่สุดกับตัวนี้แหละ
ครับ น่าเสียดายมากเลย
โอ้ตรงนี้เหมือนรอยเดินเร็วเนาะ
ครับ
เดินลูกบอลเขาว่าฮะ
โดนลูกบอล
นี่รอยเดินเร็วเนาะนี่
เดินไปเดินกลับเลย
นี่ล่ะ เดินมานี่
นี่ครับ จะเข้าไปกิ
กินอยู่ที่เดิมแหละ
นมัน
นี่กินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเป็น เอาปลายางเป็น
ครับ
ตรงนี้นะโอ้ยเสียงตรงนี้จริงๆที่เมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ที่พี่บอกว่าเสียงอะไรฮื้อนั่นน่ะ ที่ดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กน่ะระหว่างนั้นเลยเห็นไหมน่ะ
ครับ เสียงดึงหญ้านี่ ทำอะไรก็ดังปุกปุกปุก
เหมือนน้ำหยดใส่กระลอนน่ะที่เอ็งว่าดังเหมือนน้ำหยดใส่กระลอน
ครับครับ ใช่ผมก็ว่าเสียงน้ำหยดใส่กระลอนแน่อย่างนี้ <laughs> โอ
นั่นแหละเสียงตรงนี้ ลอยมาเนี่ย
้ เสียดายมากเลย ก็จะถ่ายเป็นระยะระยะเนาะ10-20 นาทีผมก็จะเอากล้องอินฟราเรดส่องดู เป็นระยะระยะ สุดท้ายก็ไม่เห็นครับ พลาดกระทิงจนได้เลย เดิน เดินดิ่งไปหา กินไอ้ใบมันเลยได้นี่
เอาอันนั้นเลยเอาไฟหัวเราน่ะส่อง กลางคืนน่ะ
อืมครับ
ส่องปุ๊บมันจะเห็นตาใช่ไหม
ครับ
พอเห็นตาปุ๊บเราก็ปิดไฟนั่นเราก็เอากล้องอันนั้นแล้วถ่ายทีนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราส่องหาเลยหายากคือกันเด้
เนาะ
มันอยู่บังอันนี้ เพราะกลางคืนตาเขาจะสะท้อนอยู่แล้ว
อืม ครับ
ชะมดเหมือนกันชะมดหลายจนแถวนี้
ส่อง
ชะมดหลายถ้า
ส่องหาดูอยู่ ไม่ค่อยเห็นเลย เห็นแต่นกไอ้นั่น นก
นกกำพักนะ
กำพับเยอะครับ เห็นแต่ตา <laughs> ปลอกแปลกเลย ถึงว่าเลยเมื่อคืน เขาจุด ได้ยินแต่เสียงอื้ออื้ออื้ออยู่
นี่เขาไปดูป่าละเมาะ ดูป่าละเมาะที่ช่างเขามาอยู่
อาจารย์คิงพาเดินสำรวจป่าละเมาะตรงนี้ครับ ที่พ่อใหญ่เข้ามา
ถ้าเขาขึ้นนี่คือทางขึ้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขาขึ้นเขาก็จะเดินเขามานี่นี่เราก็ทิ้งกับเขามานี่
อืม ครับ กระทิง โอ้กระทิง เดินเข้าไปป่าละเมาะนี่แหละครับ
เขาไปนี่แหละ ช่างที่เราไล่มาเขาก็จะอยู่แค่ตรงนี้แหละนายไม่ได้กว้างนะ
ครับ
ที่ประมาณ 2-3 ไร่นี่ตรงเนี้ย เขาจะอยู่ในนี่แหละ
อยู่ อัดอยู่ตรงนี้เลย
เพราะนั้นพี่ไล่กับเขาไปนี่แหละ2 ตัว
ครับ
ก็เลยกลัวจะมีอีกตัวหนึ่งเขาไปกินอ้อยท่านนุ่นนะที่แรกพี่ว่าจะวิ่งมาถ่ายตอนเขาขามตรงนี้เลย
อ๋อ ครับ
วิ่งว่าจะวิ่งมามันอยู่ใต้ห่างแล้วก็ถ่ายตอนเขาขาม
อืม
เลยไม่กล้ามากลัวไปทางนุ่นก็เลยวิ่งไปลัดป่าอ้อยก่อน
<laughs>
นี่เขาได้ตลอดเลย
ครับ
ออกจากป่ามาปุ๊บก็เขา
มันรกเนอตรงนี้ จุดที่พ่อใหญ่มา อาศัยอยู่เวลาข้ามคูคันมาแล้วครับ ก็จะเป็นป่าละเมาะตรงนี้แหละ มีพื้นที่ประมาณ3 ไร่
มีรอยตัวใหญ่ รอยตัวใหญ่ที่ไล่ออกมาเมื่อคืนขึ้นบ้าน
โอ้นี่
ออกมาจากนี่แหละ
เดินเหยียบรอยเก่าคืนเลยเนาะ
นี่รอยออกไปนี่
ครับ อืม
แต่ตัวน้อยไม่ได้เข้าในป่าละเมาะนี่อ้อมออกไปนู่น
ครับ เหยียบรอยเก่าโอ้เนียนมากเลย ยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ